295 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล เมื่อปฐมยามล่วงไป โลหิตตัสสะเทวบุตรมีวรรณะงามยิ่งนัก ยัง พระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง โลหิตสะเทพบุตร ยืนอยู่ณที่ควร ส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลสถิตอยู่ณที่ใดหนอจึงจะไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุปบัติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันบุคคลอาจจะ บ้างหรือไม่ เพื่อที่จะรู้เพื่อที่จะเห็นหรือเพื่อที่จะบรรลุที่สุด โลกได้ ด้วยการเดินทาง อาวุโส ที่ใด เป็นที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ไม่อุปบัติเรา ไม่พูดถึงที่นั่นอันเป็นที่สุดของโลกว่าควรรู้ควรเห็นควรบรรลุ ด้วยการเดินทาง น่าอัศจรรย์พระเจ้าข้าไม่เคยมีมาพระเจ้าข้าพระดำรัสนี้พระผู้มีพระภาคตรัสแจ่มแจ้งดังปรากฏว่าอาวุโส ที่ใดเป็นที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุปบัติ เราไม่พูดถึงที่นั่นอันเป็นที่สุดของโลกว่าควรรู้ควรเห็นควรบรรลุ ด้วยการเดินทาง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแต่ปางก่อนข้าพระองค์เป็นฤาษีชื่อโลหิตตสะเป็นบุตรของ อิสระชนมีฤทธิ์เหาะไปในอากาศได้มีความเร็วประดุจอาจารย์สอนศิลปะธนูจับธนูมั่นชาญศึกษาชำนาญมือเคยประกวดยิงธนูมาแล้ว ยิงผ่านเงาตาล ตามขวางได้ด้วยลูกศรขนาดเบาโดยสะดวกได้ ย่างเท้าของข้าพระองค์เห็นปานนั้น ประดุจจากมหาสมุทร ด้านทิศบุรพาก้าวถึง มหาสมุทร ด้านทิศประจิม ข้าพระองค์มาประสงค์อยู่แต่เพียงว่าเราจะบรรลุ ถึงที่สุดของโลกด้วยการเดินทางข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ประกอบด้วยความเร็วขนาดนี้ด้วย ย่างเท้าขนาดนี้ เว้นจากการกิน การขบเคี้ยว และการลิ้มรสอาหาร เว้นจากการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เว้นจากระงับความเหน็ดเหนื่อยด้วยการหลับนอน มีอายุถึง100 ปี ดำรงชีพอยู่ถึง100 ปี เดินทางตลอด100 ปี ก็ยังไม่ถึงที่สุดของโลกได้ แต่มาทำกาลกริยาเสียในระหว่าง น่าอัศจรรย์นัก พระเจ้าข้าไม่เคยมีมา พระเจ้าข้า พระดำรัสนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสแจ่มแจ้งแล้ว ดังปรากฏว่าอาวุโส ที่ใด เป็นที่ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุปบัติ เราไม่พูดถึงที่นั่น อันเป็นที่สุดของโลก ว่าควรรู้ ควรเห็น ควรบรรลุ ด้วยการเดินทาง ดูก่อนอาวุโส ที่ใดเป็นที่ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุปบัติ เราไม่พูดถึงที่นั่น อันเป็นที่สุดของโลกว่า ควรรู้ ควรเห็น ควรบรรลุ ด้วยการเดินทาง ก็ถ้าหากเรายังไม่บรรลุถึงที่สุดของโลกแล้ว ก็จะไม่กล่าวถึงการกระทำที่สุด ทุกข์ ก็แต่ว่าเราบัญญัติ เรียกว่าโลก เหตุให้เกิดโลก ความดับของโลก และทางให้ถึงความดับโลก ในสรีระ ร่างมีประมาณวาหนึ่งนี้ และพร้อมทั้งสัญญาพร้อมทั้งใจครอง แต่ไหนแต่ไรมายังไม่มีใครบรรลุถึงที่สุดโลก ด้วยการเดินทาง และเพราะที่ยัง บรรลุถึงที่สุดโลกไม่ได้ จึงไม่พ้นไปจากทุกข์ เหตุนั้นแหละ คนมีปัญญาดีตระหนักชัดเรื่องโลก ถึงที่สุดโลกได้ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว รู้จักที่สุด ของโลกแล้ว เป็นผู้ระงับแล้ว จึงไม่หวังโลกนี้และโลกหน้า นันทสูตรที่ 7 ข้อ 299 นันทเทพบุตร ครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า กาลย่อมล่วงไป ราตรีย่อมผ่านไป ชั้นแห่งวัยย่อมละลำดับไป บุคคล มาพิจารณาเห็นภัยในมรณะนี้ควรทำบุญอันนำความสุขมาให้ กาลย่อมล่วงไปราตรีย่อมผ่านไป ชั้นแห่งวัยย่อมละลำดับไปบุคคลมาพิจารณาเห็นภัยในมรณะนี้ มุ่งต่อสันติ ควรละโลก ควร ละโลกามิสเสีย นันทิ วิสาละเทพบุตรครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนครึ่งหนึ่งแล้ว จึงได้กล่าวคาถาถวายทูลถวายพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้ เป็นมหาวีรบุรุษ สรีระยนต์ มีจักร1 ถึง 4มีทวาร2 ถึง 9เต็มไปด้วยของไม่สะอาดประกอบด้วยความโลภ ย่อมเป็นประดุจ เปลือกตม ไฉนจักมีความออกไปทางทุกข์ได้ บุคคลตัดความผูกโกรธด้วย กิเลสเป็นเครื่องรัดด้วย ความปรารถนาและความโลภอันชั่วช้าด้วย ถอนตัณหาพร้อมทั้งอวิชชาอันเป็นมูลรากเสียได้อย่างนี้จึงจักออกไปจากทุกข์ได้ กาลครั้งหนึ่ง ท่านพระอานนทเถระเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วจึงถวายอภิวาทนั่งณที่ควรส่วนครึ่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านอานนท์ว่าอานนท์ เธอชอบสารีบุตรหรือไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครเล่า ที่ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุไม่ใช่คนงมงายไม่ใช่คนมีจิตวิปลาส จะไม่ชอบท่านพระสารีบุตรเพราะท่านเป็นบัณฑิตมีปัญญามาก เป็นเจ้าปัญญา มีปัญญาชวนให้ร่าเริงมีปัญญาแล่นมีปัญญาหลักแหลมมีปัญญาแทงตลอด มีความปรารถนาน้อยสันโดษ เป็นผู้สงัดกายสงัดใจไม่คลุกคลีด้วยหมู่ ปรารภความเพียรเป็นผู้เข้าใจพูดอดทนต่อถ้อยคำ เป็นผู้จวดท้วงคนผิด เป็นผู้ตำหนิคนชั่วข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุไม่ใช่คนงมงายไม่ใช่คนมีจิตวิปลาสจะไม่ชอบท่านละถึง อย่างนั้นอย่างนั้นอานนท์ใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุไม่ใช่คนงมงายไม่ใช่คนมีจิต วิปลาส จะไม่ชอบสารีบุตรเพราะสารีบุตรเป็นบัณฑิตมีปัญญามากเป็นเจ้าปัญญา มีปัญญาชวนให้ร่าเริงมีปัญญาแล่นมีปัญญาหลักแหลมมีปัญญาแทงตลอดมีความปรารถนาน้อยสันโดษเป็นผู้สงัดกายสงัดใจไม่คลุกคลีด้วยหมู่ ปรารภความเพียรเป็นผู้เข้าใจพูดอดทนต่อถ้อยคำเป็นผู้โจทย์ท้วงคนผิด เป็นผู้ตำหนิคนชั่วอานนท์ใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุไม่ใช่คนงมงายไม่ใช่คนมีจิตวิปลาสจะไม่ชอบสารีบุตร กาลครั้งนั้น สุสีมะเทพบุตร แวดล้อมด้วย เทพบุตรบริษัทเป็นอันมากขณะที่พระผู้มีพระภาคและพระอานนทเถระกำลังกล่าวสรรเสริญคุณท่านสารีบุตรอยู่ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วจึงถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนครึ่งหนึ่ง เมื่อยืนเรียบร้อยแล้วจึงได้กราบ บังคมทูลพระผู้มีพระภาคว่าจริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคจริงอย่างนั้น พระสุคตอันใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุไม่ใช่คนงมงายไม่ใช่คนจิตวิปลาส จะไม่ชอบท่านพระสารีบุตรเพราะท่านเป็นบัณฑิตละถึง เป็นผู้ตำหนิคนชั่วข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะข้าพระองค์ได้เข้าร่วมประชุมเทพบุตรบริษัทใดๆก็ได้ยินเสียง อย่างหนาหูว่าท่านพระสารีบุตรเป็นบัณฑิตละถึงเป็นผู้ตำหนิคนชั่วข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุไม่ใช่คนงมงายไม่ใช่คนมีจิต วิปลาสจะไม่ชอบท่านพระสารีบุตรละถึง ครั้งนั้นเทพบุตรบริษัทของสุสีมะเทพบุตรอยู่ เป็นผู้ ปลื้มใจเบิกบานเกิดปิติกำลังกล่าวสรรเสริญคุณท่านพระสารีบุตรอยู่ขณะที่สุสีมะเทพบุตรกำลังกล่าวสรรเสริญคุณท่านพระสารีบุตรอยู่เป็นผู้ปลื้มใจเบิกบานเกิดปิติ โสมนัส มีรัศมีแห่งผิวพรรณแผ่วพราวปรากฏอยู่ แก้วมณีและแก้วไพฑูรย์อันงามโชติช่วงแปดเหลี่ยมอันบุคคลขัดสีเรียบร้อยแล้ววางไว้บน ผ้ากำพลสีเหลืองย่อมส่องสว่างแพรวพราว รุ้งร่วงฉันใดเทพบุตรบริษัทของสุสีมะเทพบุตรขณะที่สุสีมะเทพบุตรกำลังกล่าวสรรเสริญคุณพระสารีบุตร อยู่เป็นผู้ปลื้มใจเบิกบานเกิดปิติโสมนัสมีรัศมีแห่งผิวพรรณแพรวพราวปรากฏอยู่ละถึง ทองแท่งชมพูพันธ์แทงท่อง ทองแท่ง ชมพูนุช เป็นของที่บุตรนายช่างทองผู้ขยันหมั่นใส่เบ้าหลอมไล่ จนสิ้นราคีเสร็จแล้ว วางไว้บนผ้ากำพลสีเหลืองย่อมขึ้นสีผุดพอง เปล่งปลั่งฉันใดเทพบุตรบริษัท ของสุสีมะเทพบุตรขณะที่สุสีมะเทพบุตรกำลังกล่าวสรรเสริญคุณท่านพระ สารีบุตรอยู่เป็นผู้ปลื้มใจเบิกบานเกิดปิติโสมนัสมีรัศมีแห่งผิวพรรณแพรวพราวปรากฏขึ้นปรากฏอยู่ละถึง ดาวประกายพฤกษ์ขณะที่อากาศปลอดโปร่งปราศจาก เมฆปราศจากหมู่เมฆในฤดู สารทกาล ย่อมส่องแสงสุกสกาววาวระยับฉันใดเทพบุตรบริษัทของสุสีมะเทพบุตรขณะที่สุสีมะเทพบุตรกำลังกล่าวสรรเสริญคุณท่านพระสารีบุตรอยู่เป็นผู้ปลื้มใจเบิกบานเกิดปิติโสมนัสมีรัศมีแห่งผิวพรรณแพรวพราวปรากฏอยู่ละถึง พระอาทิตย์ขณะที่อากาศปลอดโปร่งปราศจากเมฆ หมู่เมฆในฤดู สารทกาล พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าขจัดความมืดที่มีอยู่ในอากาศทั้งปวง ย่อมแผ่แสงแจ่มจ้าไพโรจน์ฉันใด เทพบุตรบริษัทของสุสีมะเทพบุตรขณะที่สุสีมะเทพบุตร กำลังกล่าวสรรเสริญคุณท่านพระสารีบุตรอยู่ เป็นผู้ปลื้มใจเบิกบานเกิดปิติโสมนัสมีรัศมีผิวพรรณแพรวพราวปรากฏอยู่ละถึง ครั้งนั้นสุสีมะได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคปรารภถึงท่านพระสารีบุตรว่าท่านพระสารีบุตรคนรู้จักท่านดีว่าเป็นบัณฑิตไม่ใช่คนมักโกรธ มีความปรารถนาน้อยสงบเสงี่ยมฝึกฝนมาดี มีคุณงามความดีอันพระศาสดาทรงสรรเสริญเป็นผู้แสวงคุณละถึง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสคาถาต่อ สุสีมะเทพบุตรปรารภถึงท่านพระสารีบุตรว่าสารีบุตรใครๆก็ รู้จักว่าเป็นบัณฑิตไม่ใช่คนมักโกรธมีความปรารถนาน้อยสงบเสงี่ยมอบรมฝึกฝนมาดีจำนงอยู่ก็แต่การเป็นที่ปรินิพพาน นานาติต ทิยสูตรที่10ข้อ313ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ วิหารเวฬุวันอันเป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแต เขตพระนครราชคฤห์ณกาลครั้งหนึ่งเมื่อปฐมยามล่วงไปพวกเทพบุตรผู้เป็นสาวกเดรัจฉีต่างๆเป็นอันมากคือ อาสมะเทพบุตร สหลีเทพบุตร นิกะเทพบุตร กาโกตกะเทพบุตร เวตัมพี เทพบุตร มานวะคามิยะเทพบุตรมีวรรณะงาม ยิ่ง มีวรรณะงามยิ่งยังพระวิหารเวรุวันทั้งสิ้นให้สว่างเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อัสมะเทพบุตรครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคปรารภถึงท่านปุรณกัสสปะว่าครูปุรณกัสสปะ เพียงแต่มองไม่เห็นบาป หรือบุญของตน ในเพราะเหตุที่สัตว์ถูกฟันถูกฆ่าถูกโบยถูกข่มเหง ในโลกนี้เท่านั้นท่านบอกให้วางใจเสีย ท่านย่อมควรที่จะ ยกย่องว่าเป็นศาสดา สหาลีเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคปรารภถึงท่าน มัคคลิ โคสาละ ต่อไปว่า ครูมัคคลิโคสาละสำรวมตนดีแล้วเพราะรังเกียจบาปด้วยตบะละวาจาที่ก่อให้เกิดความทะเลาะกับคนเสีย เป็นผู้สม่ำเสมองดเว้นจากสิ่งที่มีโทษพูดจริง ท่านมัคคลิโคสาละ จัดว่าเป็นผู้คงที่ไม่กระทำบาปโดยแท้ละถึง นิกะเทพบุตร ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคปรารภถึงท่านนิกรณนาถบุตรต่อไปว่าครูนิกรณนาถบุตรเป็นผู้เกียจบาปมีปัญญารักษาตัวรอดเห็นภัยในสงสารเป็นผู้ระมัดระวัง ทั้งสี่ยามเปิดเผยสิ่งที่ตนเห็นแล้วและฟังแล้วน่าจะไม่ใช่ผู้หยาบช้าโดยแท้ละถึง อาโกตกะเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคปรารภถึงพวกเดรัจฉีต่างๆต่อไปอีกว่า ท่านปปุทะ กัจจายนะ ท่านนิกรณนาถบุตรและ พวกท่านมัคคลิ โคสาละ ท่านปุรณกัสสปะเหล่านี้ล้วนแต่เป็นศาสดาของหมู่บรรลุถึงที่สุดใน สมณธรรมแล้วท่านเหล่านั้นคงเป็นผู้ไม่ไกลไปจากสัตบุรุษแน่นอน เวตัมพลีเทพบุตร ได้กล่าวตอบ อาโกตกะเทพบุตรด้วยคาถาว่า สุนัขจิ้งจอกสัตว์เลวๆใครจะตีตนเสมอราชสีห์แม้จะไม่ใช่สัตว์ขี้เรื้อนแต่ก็มีบางคราวที่ทำตนเทียมราชสีห์ ครูของหมู่บำเพ็ญตน เป็นคน แนะหนทางแต่พูดคำเท็จ มีมัญญาตน่ารังเกียจ จะเทียบกับสัตบุรุษไม่ได้ลำดับนั้น มารผู้ละมกเข้าสิง เวตัมพลีเทพบุตรแล้วได้กล่าวคาถานี้ในพระสำนักของพระผู้มีพระภาคว่าสัตว์เหล่าใดประกอบด้วย ในความเกลียดบาปด้วยตบะรักษาความสงบสงัดอยู่ ติดอยู่ในรูป ปรารถนาเทวโลกสัตว์เหล่านั้นย่อมสั่งสอนชอบเพื่อปรโลกโดยแท้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี้เป็นมารตัวร้ายกาจ จึงได้ทรงภาสิทธิคาถาตอบมารผู้ลามกว่า รูปใดๆจะอยู่ในโลกนี้หรือโลกหน้าและจะอยู่ในอากาศ มีรัศมีรุ่งเรืองก็ตามทีรูปทั้งนั้น รูปทั้งหมดเหล่านั้น อันมารสรรเสริญแล้ววางกับดักสัตว์ไว้แล้วเหมือนเขาเอาเหยื่อล่อเพื่อฆ่าปลาฉะนั้นลำดับนั้น มานวคามิยะ เทพบุตรได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ในสำนักพระผู้มีพระภาค ปรารภถึงพระผู้มีพระภาคว่าภูเขาวิปุละเขาว่ากันว่า เป็นสูงเยี่ยมกว่าภูเขาที่ตั้งอยู่ในพระนครราชคฤห์ เสตบรรพต เป็นเลิศกว่าภูเขาที่ตั้งอยู่ในป่าหิมวัน พระอาทิตย์เป็นเลิศกว่าสิ่ง ที่ไปในอากาศ มหาสมุทรเป็นเลิศกว่าในห้วงน้ำทั้งหลาย พระจันทร์เป็นสิ่งเลิศกว่าดวงดาวทั้งหลาย พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นเลิศกว่าประชุมชน ทั้งโลกพร้อมทั้งเทวโลกจบนานาติตะ ทิยวรรคที่ 3